ผมจะมาลองเตาสามหัวให้ให้ดูนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราจะใช้เป็นหัวแรงดันนะครับ แรงดันสูงนะครับ แล้วก็เปิดแก๊สเลยครับ แล้วก็ หัวจะเป็นหัวแป๊กนะครับนี่ครับ อันนี้ไฟอ่อนนะครับ ไฟอ่อน
เดี๋ยวปรับไฟให้ดู
อันนี้ตัวปรับไฟครับจะอยู่ด้านล่างนะครับ
เป็นตัวเกลียว
จะเป็นตัวเกลียวนะครับ ตัวหมุนครับ สามารถปรับได้ถ้าเป็นเปลวสีแดง
เอา
<coughs>
ครับ
ครับ
นี่นะครับถ้าปรับจะเป็นอย่างนี้
นี่ครับถ้าปรับ นะครับ ถ้าปรับคืนแล้วก็ นะครับ
นะครับ
มาดูไฟที่แรงนะครับ มันไฟตัวนี้จะมีสามระดับนะครับจะเราจะดูตัวเบาก่อนนะครับ เบาจะอยู่ประมาณนี้ครับ ไฟกลางครับนี่ครับ ไฟกลางแล้วต่อไปก็แรงนะครับ โอเคครับ